บ่
ไว้
ว้ายกินเลยกินเลยวะ
กลาง
ไป
ไอ้เอาตัวนี้ไอ้ตัวเก่า
ไอ
ไอ้ไอ้เล่น
ให้ไอเล่นแท่งแหม
ไอ้เล่นแท่งที่ว่าไว้ไงมันมักดู
ไอเล่นแท่งแหม
ว่าเล่นก็เป็นนั่นล่ะตัวยางใส่ๆดีๆนี่อ่ะ
กิว
ตัวทึกๆแบบ
แล้วไปเรียนรู้เรียนแค่หาเห็นก็โลด
โอ้ยยังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวแกเรียนกลาง
เล่นตัวนี้บ่เมดได้บ่
โอ้แม่เพ่ง
ป่าปุ๊บมัน
อย่ามา
พอเล่นเติมนะ
หัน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 น้อง
เจแดน
เอาเล่นแก๊กให้กับแก๊กไหน
กูกระเดียดคือกันกูเอง
อุ้ยตกอยู่แล้วตกอยู่แล้ว ตาว่างหันแมงครึ่งชั่วโมงตานี่จะทำไมวะ
เอาละกินได้ตึงเลยนี่
บอว่าจะกินมีถึงทีแล้ว
ไปไหนเสียแก
ไปใส่ หามา ต้นเอาต้นไหนก็ได้
ง่ายมันมักเล่นของ
เออเดี๋ยวขากูเป็นว่า
แท่งให้มันเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวมึง ว่ามึงบ่เอาเลย
หน้าเด้อขา
ก็เล่นเลยอ่ะตัวนี้แต่ตีตีคอยเด้
มันบอกมันบ่ไปบ่
ไปกูถามมึงแล้ว
มันเป็นสกินเขียวๆนั่น กินเขียวยังมึง
สกิลแม่
บ่แม่น
เพิ่นไปแล้วครับ
แม
ไปเล่นกับโตตึง
่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทักกัน
เอาจังใดบัดเนี่ย
เฮ้ยมื้อนี้บ่ายสองไอ้ซาดแบดเลยเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเล่นนำ ไปตบ ไปตบไอ้
เดินหาหาน้ำกันดีกว่า
ไปตบเออ
ตบเด็ก
ทิปสีไปเลย
ไปตบไอ้แดนแหมกระเทยเลยแหม
อ๋อ เออ
เห็นไอ้บิลลี่บอกว่าตึง
มีแดนสามคนอ่ะ
บอกว่า
เออ
สิ
อุ้ย
มือว่านมันเห็นเห็นอยู่บ่
ตบอ้ายบ่น้องสิตบอ้ายบ่น้อง
เออ
แม่งเพื่อนบอกว่าเรียนตั้งแต่ป ห้าเนาะแล้วโดนแล้วโดน
ตอนนี้เพิ่นอยู่ปอเดเอ็นี่เพิ่นอยู่
เพิ่นอยู่มห้า
เดี๋ยวนี้คนอยู่มห้า
ปาดหกปีที่แล้วเป็นมาหกปี
ไม่หกปีเลยว่ะ
โมวิไฟมาถึงหานี่ละ
มีไฟสิจะหาแล้ว
ไม่ว่าปีนี้ก็อาจจะเข้าปีที่หก
แต่หาวิ่งออกก่อน
มึงอวยไปทำไม
ไอ้ไปบนได้
เอ้ากระโต๊ะนี้มาเห็นยังว่าโต๊ะนี้มาเป็น
เอาไปแจกแจกกลาง
ไปล่าง เดี๋ยวกูเบิ่งก่อนเด็ด
โอ้อยากเห็นแจ็คแมวมาให้เด่นแน่
บนบนบนล่าง
เปิดตา
กูเบิ่งกูเบิ่ง
บน
ออกเปิดตาบ่ออกเปิดตาบ่
ปากแกตัวตึงกันเลยวะ
โอ้ไม่ขอเล่นแจ็ค
ออกหาไก่มันเปิดกลางออกล่าง
มึงบอกจำเหี้ย
โอ้ยเล่นตัวนี้บ่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก
ออกฟิงฟิง
บักห้าโอฮุด
ออก
ตึง
ออกแต่นี้ก็ยอม
มึงไปออกตามมันนี้เลย
มึงจะออกตาทำเหี้ยยังเหรอ
ออกออกโลมา ออกโลออกโล
จะหาโลวัน
แห้งอยู่ตัวนี้
เออมีคนเล่นคือข่อยพ่อ
หนีมาตัวนี้ตัวเดียว
ไอไปบนอีไอ
กูจะเอามึง
อ้าวโอ้บักหลาก็บ่ได้โหลดตัวละครคือกันบ่
บัวบัวเลย
มาดิเอ้ยมาฟาดซอยนี้
โอ้ดึงแหม
เออเป็ดเป็ดยืนเป็ดยืนอยู่หันไว้เป็ดเป็ดยืนอยู่หันไว้ใหญ่
โอ้มันแค่แรกก็ซื้อดอกไอเดน
เออถือยิ่ง
มันมาแบบ
นี่ โดนได้
ยิงดึงมือถือคือบักแดนเลยอ่ะ
โอ้ไม่ไออยากเล่นแก๊ก
มันมาแดน
ไปเบิ้งไปเบิ้งแดงอะนะเป็ดไปลากแดงอะนะ
แม่น
แดงมึงอยู่ใส่
บอกเลย
มันมีคนมายุ่งดอก
เอาแม่แม่แม่เอาแม่
เก็บ
เออไปเดี๋ยวมันมาคือ
เอา
เอ
ตาม
อ
อืมมีอย่าง
ตายได้
มา
บ่มี
เลยมันนี่
ติเหรอมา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 ตีเอ้ยเอา
อย่างนี้ล่ะ
เก็บ
นี่
แดน
หึ
โทรศัพท์มึงไปใส่
อย่าไรเฮาอย่าไร
ชาแบต
ไปหาบักม่วงมา
ต้องดูมันดี
โอ้ยขี้ขลาด
ฮึบดึงแล้วเอาไม่กล้า
อยากเอ้ยไปบนไปบนแน่ไปบนสาม
ไอ้กักมันไม่พลาดอยู่แล้ว
แตก
ถ้าว่าหันไม่แอนติแกสิได้ดูก่อน
ใครเอามีหนามาออกเล่นเนาะ
จอจอย
ไว้ละให้ให้ใหญ่มันนั่นทึกทึกเบิงมันมักเขาอะไร มันเล่นทึกทึกเบิงเล่นจังไดว่าเล่นว่าเป็น
เล่นเล่นพวกอะ
เอาหมดไป
มันคอย
อ่ะเออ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 
แต่มันสิถึก
ออกโลเด้อโอ้โหโลวัน
ลองดู
เออ
ออกเส้นมันท่านไหน
ตัวใดเขาป่าวะ
ไอไปไอเขาไป
การกี้อีสี
ไอ้บ่เขาแมงเอ้ยตานี่บ่เขานี่
นี่ดูดบ่
บ่มีดูท่านมา
เอาเลยโอ
เรื่องสามอยู่
เอาเห็นแกก็โตขึ้นก่อน
ไอ้ถอยแม่ไอ้ฟุกมันช่วยบ่ได้บ่ช่วยบ่ได้
ไอ้กากกูกูตายว่ะ ห้ากากแม่ง อืมอืมอืมลาดกู
สาวรอเลี้ยวเฮา ตัวไหนนี่ กูเรียนแล้วว่าเรียนหนีแม่หนีหนีหนี
ตายถ้ากากเอ้ยมึง
ไหนไปหาบักม่วงมาให้เร็ว
ผมว่าตาย
หน้าท้องน่าจะตาย
ยิงดิ
เอาไปกินอยู่ที่เอาไปกินนอกสถานที่นี่แหละยังแสบคัก
เปิดมังกรดิ
กินอยู่แต่ละนอกสถานีกินอยู่แพ้บ่
เอาไปกินกลางน้ำสินะ
กินในน้ำเดียว
เธอยางมาหน่อย
เออ
มุดน้ำไปกิน
เฮ้ยผู้ใดที่ออกออกซิเจน ไปเถอะอย่าออกออกซิเจน
ออกออกซิเจน
โอ้ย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 พี่ทองโอ้ยเรียบร้อย
แล้วกูออกบกม่วงเองผู้ใดที่ออกออกซิเจน
ออกซิเจน
ถังออกซิเจนไหม
ออกมาให้ยังวะ
เออ เอามันที่กินได้น้ำ
เราไปกินในน้ำ
มันคือบ่ออกแพ้ เดี๋ยวมึงอยากเอาน้ำจิ้มเราไปยังไหน
ประยุทธ์มันก็บอกจะเสีย
เข้าไปซื้อเรื่องน้ำมาเดี๋ยวมันต้องมีออกซิเจนดอก
เฮ้ยผู้ใดอยากขาเรียนมาหาข่อยเนี่ย
เฮ้ย
ขา
ไปโยนก็ดีหายค้นมาเว้ย
ไปหยิบเขามาลงนี้นะ
ก็ยืมหน่อยแป๊บหนึ่ง
เออเดี๋ยวมาขึ้นดอกเฮ้ยสวยโอ้
แล้วมึงจะกินเอามัน
โอ้โอ้ขามัน
ขาว่าได้ยิงมันยิงมัน
คือตีเร็วเนี่ย
โอ้ยมาโดนแค่นี้
มันแจ๊มันคือลอกเร็วอ่ะมันคือลอกเร็วเลยมันคือ
กูดูดแล้ววะ
กูกูกดทุกอย่างที่มันมีให้กด
เอาไปเอาไป
โอ้ถ้าเขาตายนะโคตรโง่อ่ะอีหลี
บัวมัน
นี่
เออเอามันนี้เอามันนี้
ยังจะเขาใจเยอะกว่าไปดูอีกตัว
กดถึงมีทุกอย่างแบบมันมียัง
เอามันนี้
มันเฮ้ย
ไงกดก็บอก
เอามันนี้
ตามจริงตัวนั้นมันที่ตายแต่มันล็อกข้าวเดียวเลย
เป็ดเป็ดยางไหมหนีถ้าดอกยาง
เออ เอ้ย
อ๋ออ๋อ
ว่าเรายืนซื้อเลย
อ๋อ ตาย
นี่
เป็นกวาง
ตายไปโอเออ
แตกแล้วแตกแล้ว
มันเป็นเนาะ โคตรโง่เลยเดี๋ยวถ้าไม่เล่นโง่เลย เอาไหมตายยังคิดหรือวะตายสอง
การเคลียร์คลิปไปในเรื่องตัวผีเคลียร์กลาง
บ่ต้องมาห้าวดอกเป็ดผู้เดียว
เอามาลองเล่นเลย
เดี๋ยวแกเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยมันจะเป็นโต๊ะแจกอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แกต้องเอา
ไอ้ให้ได้แจกว่ะแกคิดแจกอะไรกันหมด
แกมันเล่นเซฟมันเล่นเซฟ
ไอ้ให้ได้แจก
ใหญ่บ่เจ๊
บ่บ่ บ่แม่นดอกตัวมันถือก็เลยว่าตาย
<laughs> บ่แม่ดอก
ไอ้ใจเย็นไอ้มันตัวบ่ได้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ยังตึงมาดูใบ
เขามีฝีมือ
ไปซอยใหญ่แม่ซอยใหญ่
โดเมไปใส่ใหญ่นะ
ไปไปต่อยเอาไปต่อยไปต่อยเอาไปต่อย
บ่ไหว
ไปไปโดนโดน
ดึงมันมากินดิโอ
โอ้ดึงมากินได้เร็ว
เดี๋ยวหน้าดึงหาย
จะดึงมันได้อยู่เดี๋ยวล่ะ
ว่าสิเล่ เฮ้ยดึงท่านน่ะมี ฟังหันอ่ะ
เอ้ยรอเหลียวรอเหลียวไป
บัตร
โอ้เอาเทโอ
เฮ้ยดึงแล้วอู้ เสียนิดเดียวจะเห็นมาว่าหันอ่ะ
โอ้โอ้โอ้เออ
เพิ่นเอาไปเลยมันจะใส่วะ
ไม่เอาเลยโอ้โอ้
มาดิ
เออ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 
ไอ้ซอยป้าฟุกทำไม
โอ้โหมึง
แม่เขาก็บ่บอกกัน
ก็บ่เบิ่งแมปแน่นอน
บ่เบิ่งล่ะ
โอ้
เออ
แม่งเลยนะมีบ่เบิ่งแมป
ทำไมหยอตายโอ้
อย่าตี
โอ้
แหลมอีกแล้วจะมาโกยยัง
ข้าวโอแมงบ่มันยางกับกูเลยว่าแมัน
ไปไปกากันด้วยโอ้
บ่มีแขน
โอเค
โอ้ว่าแต่เขาว่ามึงมีมีหมูอ้วนที่สุดเลยเหรอ
แมงบอกบ่ยางกับกู
แม่
งบ่ยางกับกู
เปียกมึงอะไรย่างนี้กู
นี่ผัวมึงก็ต้องตามแค่นี้แหละเนาะ
กาดกาดตามเลย
เออ
เอาแต่ใจหลายโอ้ ไหนนี่บอเรียนเอากูตับหัวบอกกูเอ้ไปฝึกมาใหม่ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้พูดแล้วผมกูพูดนี่แหละไอ้พี่ โอ้ยโอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งกูนี่นักยิงนกเกานี่
แม่เอาวิมีหอดบอกเฟรมเรทโอ้เฟรมเรทโอ้เท่าไหร่
อู้
โอ้ยผ่านอีกแล้ว
มึงบอกเลย
แม่มาห้าที่เขาเด่นเกมมาบอกโซนะคะ กูไป
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
เอาไอ้พวก
เอาแม่โอ้เอาแม่
ซื้ออะไรหรอ
ไอ้พวกเปิด ไอ้หมูกูมีศัตรูหัวใจแล้ว
กัน
โอ้เดี๋ยวเราตายกลับบ้านกลับบ้าน
ข้าตะปากแม่ง
เทื่อจะบาก
ฝัดดีครับน้องอุ๊ย ไม่โดน
เอาอีกไม่มอง
โดนกันครับเยดเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวเรียกเขา
เอาได้พูด
ไอ้บนไอ้ไอ้ไอ้บนบน
โอ้ไปที่ไปโอ
Your tower
มากนะน้อง
ชาย คุยมันชวนคุย
แม่งปั๊มกูแตกไปแถบนึงแต่ว่าโซโจไอ้มันพาจะพิมพ์อยู่
โอ้ตัวไอ้
บอก
ตัวไอ้
เออพวกขาไว้โอ้เลยเขา
เดี๋ยวผู้ชายสุภาพบุรุษไป
นี่นี่
ผมเอาไว้โอ้ดิขั้นแถว
เฮ้ยสวยโอ้
ไปแกไปหาห่วงมา
แม่งเอ้ยผู้ใดมาแม่งทีมกู
กินแบบ
บอกเคยถิ่มมึงอยู่บ่
ไม่กินมะม่วงกับลูกชิ้น
เมื่อถึง
โอ้คนละเนาะ
ก็แบบเลยบ่ใช้
มึงบอก
โคตรพ่อคน
สิไปได้
เป็นว่าเป็นนะตัวนี้พายทิมพายทิม
มึงย่างอ้อมแบงค์ยังสิได้ของ
ใหญ่ว่ะแม่งไงกูไม่ไหวแล้วนะว่าแต่กูเนี่ยกูตาย
กลัวอยู่ไหนทำไมเดี๋ยว เย็นเกียจะโอ้ปั๊มไปหา ไอ้แม่งก็ไม่ไปมาเติมกูว่ะ
โดน
อืมว้าย
บัตรยิง
ดึงมันมาดิโอ
ดึงมาได้อีกกูไปถึงลุง
เอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเทวกันเอาเทวกันตามมาตามมาชุบอุ้ยเหี้ย
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ มึงเห็นกูวะเนี่ย
เดี๋ยวกูกูใส่สู
อีกประมาณหนึ่งนาทีแล้ว
แม่งตัวนี้บ่แห้งเลย
มันบ่แม่นตัวนั้น
มันเอาไปเฮ็ดหยังกับตัวห่านี่
มันเป็นตัวหลอก
ตัวละ
ตัวซัพพอร์ตอะไรแบบ
ตัวจับ
เมียดเมียด
ตายหนึ่ง
กูก็บอกแล้วบอกโอ้เศร้าเด้อ
โอ้ซอยกูแน่
มึงมาเล่นไหมเดี๋ยวมันทำ
ซอยกูแน่มีนา
มาโอ้ไว้แบบหูเพื่อนกับดึงผ่าคือกัน
มีนา
มึงผ่านยังขอยดึงให้มูกินหลายรอบแล้ว
หมูกินเลยบอกกูไม่ได้กินเลยมึงดึงไม่ให้เขาขากูโอ
ตีปอบมีนา
เจ้าโง่เองเด้
ดึง มันดึงใหม่
ให้ใครกูตาย
ถอยเด้อมีนาถอยมีนาแน่อาเลเตอร์
ดูแล้ว
อะไรเตอร์ไปแจกเขาบอก
สวยเป็นไหนถือบอเป็นบอเหลือว่าลดเลยลดน้อยๆ
บอกกัด ใส่ยังนี่
กูอยู่ยางเดียวเลย
ไอเวลาไอขอไฟกดอันตีเด้อขอขอมันสิ ขอมันสิถือใบ
เอาไปใกล้ๆเขาไหม
ขอมันสิเฮ็ดหยังบ่ได้เลยมันสิใบไปเลย
กับพิษกับพิษ
บอกว่าคือเหียนแท้
ดูบ่มีว่าขอโทษที่
เอาไปไหนกับงูอยู่แต่ว่าตัวนั้นอะ
ดูดกูมาเร็ว
โง่เลยอ่ะ
เอาแม่
วันครับน้อง
ร้านปลอมเนี่ย
ไปทางใดก็มีแต่โตมานำ
เขา กลับปั๊มก่อนนะโมย
ไว้โอ้ดิ
จะไปยิ่งคิดเด็ก ยาไอ้ยาเดียว
จะพ่อแล้วล่ะ
โอ้
โอ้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 
Your team has destroyed a เห็นแกนะ
ตายเลยโอ
ที่เขาสีเงิน
ปวดนิ้วบ่
ไอ้ฟูมาแม่ไอ้ฟูแม่ถือลอกแล้วนี่แม่
เดี๋ยวดึง ได้อยู่ดอกโอ้มึงโซโล่คิวได้อยู่
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยแมงฟีเกอร์ลบดอกกู
วิ่ง
เหงาเขาค่ะเหมือนกันค่ะ
เอาสองได้ไหม
เอ้ย
มันส่วนคุยมันส่วนคุยใจเย็นๆ
ไอ้ผู้กับจะตีกลับคนแรก
เขาส่วนคุยโจทย์ยินเนี่ย
แต่ละ
ฮะ
จะอยาก
ไอ้พวกแม่ที่มัน
มัน
จะตีกลับ
ตัวนี้แม่
ลูกมันเห็นสาวอะไร
คนแรก เนาะ
จะอยาก
เห็นสาวเลยฮึด ว่ามันกินน้ำมะพร้าว
คือคักเลยแล้ว
พออายใช่ไหม
คุย
เว้ยโอ้ยดึงอีหยังดอก
บ่เห็นบ่นี่บ่เห็นบ่นี่ดึงอยู่นี่
เออบ่แม่นดูดู
เฮ้ยเขาเนี่ยเย็ดแค่ดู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  พริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียว
สวย
ไผมาแมงพี่เปิดมาจากกวางจริงเหรอไอ้เอ้ยเปิดทั้งหมดที่ดาพูดก็ไฟนั่น
ยังนี่
เจ้าอย่าไปพิมพ์เลยกูกูทนไม่ไหวแล้วเจ้าเลย
ผมคุย
ผมไม่เห็นสาวอะไรมันคือ
เลยมาไว้โอ้ดิมาไว้โอ้ดิ
นากินเป็นผู้ชาย
อะไรครับ
เอาไว้โอ้ดิเอาไว้โอ้ดิ
เออผมเรียกรหัสแฟนครับวันนี้เอากันด้วยครับพี่
กันครับพี่
หมดแล้วพี่
กูบอกเขาไปแล้วอย่าชวนผมคุยเดี๋ยวทีมผมแพ้
ดี
มีของกับว่าเฮ้ยเอาแต่เบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้พี่ไปอย่างเดี๋ยวทีมครับแพ้เดี๋ยว
นี่ บอกเอา
เดี๋ยวทีมครับแพ้เป็นวัว
เอาเอาดีบอก โทษทีละกัน
ได้
บายบาย
แต่
มาดิ
โอ
บ๊ายบายกักเพื่อนเอ้ยเอามันดิ นัดเดียวกัก
ไม่ได้เก่งหรอก
ลงไปคุยกับรากมะม่วง
รัว
ไปคุยกับโยมบาลซะ
เขาไปไม่ถึงเขาไม่รับกูนี่
โอ้ยตามมือควายนึกว่ามันกูสิ เดิน
โอ้ตำเพกู
ตาม เป็นไรวะ
เออ
เรียบร้อย
ตำเพกู
แม่งเล่นกูแล้ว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 
ต่อแหล
โซ่ถึงให้มึงกันล่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เดี๋ยว
นี่แหละยังตำอยู่แล้ว
อยู่เดี๋ยวมันกด
เขียนเขียน
ยังบ่ทันเฮ็ดอยู่
มันก็โดนออนดอยแต่ว่าตัวห้านี่ บ่โคตรบ่ถึกเลย
เนาะ เพิ่นเล่นตัวใดเพิ่นก็ว่าอ่อนดอย
เอามาเห็นว่าเป็นอีก
เพิ่นเพิ่นเล่นบ่เป็นเพิ่นก็ว่าอู้อ่อนดอยอ่อนดอย
ไม่ใช่ผมเล่นให้ครับปากแก
ไปโทษตัวละครอีกล่ะ
ไม่เป็นไรครับเกรงใจ
ไปโทษตัวละครเนาะ
จะเฮ็ดสถิติตายยี่สิบตัวล่ะ
ยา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 
จอจอไอ้แม่เกียบตาย
ตายยี่สิบตัวเขา
เอา
เออ
ไม่ตายเขาไม่ตายเขาไม่ตายเลย
บ่เอาบ่
เดี๋ยวรอดูดมาก่อน
ตัว
ดึงได้แล้วแต่ดูดว่าท่านมี
แหวะคุยกับว่าว่า
เชื่อไปแล้ว
สอนเหรอ
คุณจะโซมาไปทำไม
ผมไม่ได้โทรมา
มันเป็นลาเก็บสาวคนเดียวอ่ะ
ผมมาแก้ว
ผมมาเกลียด
ผมไม่ได้สูงมากผมมาดเกี่ยวยังบ่เป็นวะ
สะบัดแล้วยิงไม่โดนครับ ป้องกันคุณ
อย่าหรอก
สะบัด
ตุ๊ดตุ๊ดโอ้ยเหี้ยดูดว่าถึง
โดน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 
นายอย่าโดนนะโอเนาะ
สะบัดแล้ว ยิงไม่โดนครับ
อาทิกชีโมนียอีชูชูอีชูชี
เฮ้ย
ยัง อีดามีเดยโอ้ยเหี้ยเกี่ยวโดน
เดี๋ยวดึงมาว่าหันกูบอกเลยตาย แต่มึงดึงถึง
สีเหลือแล้วมึง ว่าตายว่าเหลือแล้วมึง
มาซอยเอาป้อมนะ
เดี๋ยวบอกเรียนดิ
มือแม่ถ้าเด็กพ่อได้ถึงมืออื่นเสื้อบอลหรือบ่เป็น มืออื่นเป็นไก่แรกกันถึงว่าเลยมืออื่น
อย่างดึงอะไรอ่ะเอ
อะไรอ่ะ โอ้มึงดึงยัง
อ
ไปรอกูอ่ะ
โอ
รอเดียวอ่ะ
เออ เออเออดึงอะไรอ่ะดึงอะไร
ดึงอะไรอ่ะ
มึงก็เจอกู
อ่ะ
อย่าว่าดังหลายแดน
รอเรียวมึง
รอมีมารยาทได้สู
เนาะ แม่น <laughs> เกิดอะไร
เดี๋ยวมึงก็เจอไฟสิดึงไล่เอา
รอเรียว
แม่มันเอาอันคล้องล่ะ มาซอยกูทำไม
สามารถกูที่ซอยมึงไหนกูแค่รีกูกะแลนละกู
บ้าบ่น้ำกู
เอาตัวหานี่ดิ
อืม
เอาอีผีดิ
ปากกูนะ
ผีดิ
An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed. แลดแลดแลด
มันจบบ่ได้แล้วมันไก่
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เสียจังหวะที่แบบนั้นด้วยว่ะ
Double kill.
เอามาหันก็ฟิกเกอร์
Your tower has been destroyed.
ทำอะไรอ่ะรอเลี้ยวโอ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ยย้อนเลยครับย้อนแล้ว
กักใส่กูเนี่ยเพื่อน Your team has destroyed a tower.
โอ้โหโหโหเนี่ยเดี๋ยวรอเรือแม่ง
อะไรมึงเรียกเขา
พูดคำหยาบดิ
ขอโทษครับพี่
กักทีได้แล้วกักสวย
Dominating.
ตายแล้วเหรอไอ้เหี้ยตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอตายแล้วเหรอ
ซ้ำซบซ้ำซบ ซ้ำซบซ้ำซบซ้ำซบ ซ้ำซบแมงเลยอี
สามารถว่ากู
แม่งสับบ่ได้สับบ่ได้ซื่อๆดอก
เร่งลงรางไหม
เร่งได้คือเร่งแหละบอกกักว่า
มันเรียกบ่ได้
เร่งลงราง
โอ้ ปืนถังไงวะเนี่ยกูหนีกว่าแม่งกูเจอแบบ
เอียนี่มา ไปไปเนี่ยคอยไว้ที่ท่าไปแล้ว
ดูดดูดตัง
แต่
ทั้งดูดทั้งล็อกทั้งดูดทั้งล็อก
ว่าการเล่นสนุกแล้วก็เลย
ไปเร็วไปเร็วมาอยู่เลยนะกันกูไม่อยู่แล้ว
ตายปาแกได้เอา
อาย
เอาไว้ดุนไว้ดุนนี่ไม่เอาเนี่ยมันเจ็บอยู่เลย
นี่หาวนี่หาว
อืม
นี่หาว
เอามันดิกักเอามันดิ
บ่เห็นว่าแม่งแน่บ่เห็น แม่งแม่ง
พี่เกิด
ตายสุดาตายแล้วจากเออพ่อเล่น
ตายหก
พ่อเล่นตายห่า
ตายได้สุดแล้วข่อยตายแล้ว
ก็ตายสองเอง
ตายห้าก็ผมมันเป็นตัวเข้าไงครับผมไม่ใช่
เฮ้ย เอ้ยเฮียเฮียเพิ่งขาดที่ตายสิ ถึงแต่ว่า
นี่แหละที่ถ้าถ้าคนเล่นบ่เป็นล่ะครับบวกล้นนั่นคือมีหยังใส่ให้เบิดอะครับ มีหยังกดให้เบิดอะ มันบ่อย่างนี้เลย
คุณอยากตายยังไงไอ้น้อง น้อง
คุณกดมั่วใช่ไหม
ยังจะตายแล้ว
ไม่ได้กดมั่วครับแค่กดไปเรื่อยๆเลย
แค่กดทุกอย่างแม่งรอกูแล้วรอกูแล้ว
กดทุกอย่างก็คือ
เรียบร้อยที่การยกยกก็เลย
เรายังไหนมันก็ตายคือเก่าทั้งนั้นนะ
กักเป็นไหนกูแรงแรงกูถึงว่ากัก
You have been defeated.
ตายเจ็ดแล้ว
ไอ้กากเจ้าว่าท่านตายอยู่หรอ
บอหู
กักดึงแล้วดูแล้วกัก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 
Your team has destroyed a tower.
กักไม่ใช่เพื่อนเลยตายแล้วกักนัดเดียวนัดเดียว
มันคือบ่ดึงมาบ่มีบ่
ดึงยังไงดึงเบิดล่ะทั้งดึงทั้งดูดจุบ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 
เอาฉีดิ
หลังเขาหลังเขา
เลย วิ่งวิ่งวิ่ง เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดก่อนเปิดเกาะตันเปิดเกาะตันเปิดเกาะตัน
เอาแมงไปหลอกหา
แม่งไม่จะแทง
Legendary!
เทวมาทำอะไรเทวเอ้ยเฮียเฮีย
แม่งดึงพี่ ดึงพี่ตายอ่ะดึงแม่เรากาขาไป
Your team has destroyed a tower.
ตายบ่กักไม่ก็เกิดบ่กูดึงมันหนีกูดึงมันมาแล้วกัก
เอาอีกกักเอาอีกกัก
Triple kill!
กัก
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตายกู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
เขาออก
ตัวใดวะ
นี่อยู่ขบวนขบวนแรดแรด
ตีตีปั๊มตีปั๊ม
ไปเอาแลนก่อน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 
ตีปั๊มตีปั๊ม
อย่าพาตีโอ้
ตีปั๊ม
Kill.
มา
กูไม่ได้ตีเว้
ตีปั๊มไอ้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 ตีปั๊ม
ย
ไอ้ยาตีไอ้มาเอาแลนก่อนได้ ถอยถอยถอยมา
มันสามารถดอกแกมันไหนอยู่แล้ว
แกว่าได
เอาดิ
แมงว่าววะ
ตีปั๊มตีปั๊มโอ้
เฮ้ยเฮ้ยซ้อกันนะซ้อกันนะ
ตีมันบอกปั๊ม
เออตีเลยตีเลย
ซ้อกันนะ
ตายบ่ตายบ่แล้วตายบ่
เป็น
ตายตาย
มาอีสัตว์ใจ
ว่าอยู่ไม่ใส่ขวา
กูหลอกแล้วเปล่าโผแม่งกูตัดตีปั๊มตรง้โดน
โอ เออ
กูใส่ใส่แม่งกูสาบตีปั๊มตรงโดนแม่งไผมาเปล่าจบ
ไอ้บอย